สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองศูนย์ สองศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่เก้า สี่เก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่สี่เก้า สี่สี่เก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า